โอเคก็มาครับหนึ่งศูนย์เจ็ดจากกรุงเทพมาที่วัดแม่นางดินแสงครับ เฮ้ย วันนี้ไม่ดูหนังนะหมดจะมานะมึง เฮ้ยโอเคแล้วมาครับหนึ่งศูนย์เจ็ด วันนี้ก็ดีนครับมาที่ขบวนสิบนะฮะ ซึ่งสิบนี้เพิ่งผ่าน เอ่อ อะไรวะลงเขากบมาจะนั่งหาเล่นกันเนาะ ถึงว่าจะมีถึงว่าจะไม่ถ่ายแล้ว โอเคแล้วมาครับหนึ่งศูนย์เจ็ด วันนี้หนึ่งศูนย์เจ็ดได้อันต้อมครับเหมือนเดิม <laughs> ปกติ หรือว่าจะไม่ดีนะ <laughs> จะได้ถ่ายเสร็จได้กลับได้กลับบ้านไปดูหนังต่อครับโอเคแล้วมาครับหนึ่งศูนย์เจ็ด โอเค แล้วก็นี่ก็ จะถ่ายโดนห้าหนึ่งครับมาที่จะได้ของวัน เนาะ ขบวนไหนไม่มีแล้วเด้อผู้โดยสารมีแต่ ขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ย โอเค นี่นะว่าไม่รอกับสองชั่วโมงแน่ๆเออ มันแค่ช้าแค่หกสิบสามนาทีใช่ไหมก็ลดลงแค่ช้า ไอ้ปกติอ่ะไอ้ ร้อยเจ็ดน่ะไปดีดขบวนสิบสี่ที่คลองปรากฏแต่ช้าหกแปดเนาะ นี่ว่าจะ ไม่รู้นะซะอีกโอ้ โอเคเราจะอันตั้มเมื่อไหร่ ในอ่านนี้มันนาเพิ่งเปิดรีโมท ได้พึ่งด้วยโอเคไม่เห็นนะครับอ่าไม่เห็นอันไม่เห็น ไม่เห็นไอ้ คนจับมืออะไรไม่รู้นะทุกคนเนาะไม่เห็นนะครับอ่า อ่าบอลเราเข้ามาเข้ามาไฟ โอ้ยอ๋อนับของด้วย โอเคมีการนับของนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ด อ่าตามมานำสี่หนึ่ง หนึ่งเก้านะครับก็มองไม่เห็นนะครับกล้อง จำกล้องได้สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้านะครับอ่า ห้าเจ็ดศูนย์ห้านะครับโอเค
ที่นี่สายบางมูลนากที่สายบางมูลนากผู้โดยสารที่ความประสงค์จะลงสายบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำออกจากขบวนรถทั้งถ้วนนะครับ ขบวนรถที่แถวชานชาลาที่สองเริ่มเหลือเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดรับส่งไปสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย มีตั๋วใช้ในการสารแล้วขึ้นจากสถานที่หน้าขบวนรถเข้ามาได้ครับ
วันนี้สองทับสองทับหนึ่งพกมาด้วยครับโอเค สำหรับหนึ่งศูนย์เจ็ดนี้ออกบางนาไปแล้วไปต่อที่ตะพานหินพิจิตรพิโลก หนองตมวิชัยทานสากอุตรดิตถ์ศรีอาจไปทางดินไซครับสำหรับหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับอ่ารถคันนี้โอเค อ่าปกตินะปกติขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดอ่ะ จากพวกตู้สินค้าสองตู้ตู้โดยสาร ตู้โดยสารแปดตู้และรวมรถสินค้ากี่ตู้คอมเมนต์มาหาหนูสักนิดนึง นะครับว่า ปกติขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดอ่ะจะพวกตู้สินค้าตู้สินค้าสองตู้ตู้ ตู้ตู้ ตู้โดยสารแปดตู้ ทั้งหมดน่ะ ทั้งทั้งหมดตู้เนี่ย ขณะกี่ตู้คอมเมนต์หาหนูนิดนึงนะครับเนาะจะได้เข้าใจว่าเออ นะครับโอเค ผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาโปรดระวังอันตรายนะครับอีกสักครู่มีรถด่วนพิเศษวิ่งผ่านนะครับ ผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาโปรดระวังอันตรายด้วยครับ ยังรออยู่ ปกติอะขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดอาจจะวิ่งทุกวันอยู่แล้ว นะครับเนาะ เพียงแต่ว่าวันนี้ขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดคนไม่เต็มนะครับอ่ะปกติ เนาะ ทุกคนคือ ใน ของในด้านนี้อะใช่ไหมนั่นแหละเขาไปเอารถแล้วเอาไม่ได้รถมา <laughs> ทุกคนน่าขำไหมเออฮะถ้าขำเขาไม่มาหาหนูนะ <laughs> ไม่เป็นเป็นอะไรไปก่อนนะครับ
โปรดทราบผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาหรือเดินข้ามผ่านชานชาลาโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนพิเศษวิ่งผ่านบางมูลนากทางที่หนึ่งโปรดระวังอันตรายด้วยครับ
โอเคเราจ่ายคิวไว้ไวนะครับอ่าคิวไว้ไวนะครับอ่า เออ อ้าวสอง
ขบวนรถที่จอดจากชานชาลาที่สองศูนย์เร็วเที่ยวขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดเมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานีสะพานหิน พิจิตร พิษณุโลกเป็นสายถัดไปครับ
โอเคเดี๋ยวผมพูดอีกรอบนะสมัครหนึ่งศูนย์เจ็ดนี้ออกบางนาไปแล้วไปจอดที่สะพานหิน วิจิตรพิโลกหนองตมพิสัย ฮาสะอุตรดิตถ์ศรีอาไปทางที่เด็ดซ้ายครับโอเค เออไฟนี้ยังยังตกไม่ยังวะ คือไม่ใช่หรอกทุกคนผมเป็นห่วงขบวนรถนะไม่ใช่หรอกทุกคน โอเค อย่าไปเจอกันโดดห้าหนึ่งครับอาที่สุดในวันโอเค